โรงเรียนประเทียบวิทยาทานก่อตั้งเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2504 โดยคุณหญิงประเทียบชลทรัพย์ได้บริจาคที่ดินสร้างอาคารเรียน เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2504 รวมระยะเวลาตั้งแต่ก่อตั้งมาจนถึงปัจจุบันเป็นเวลา 62 ปี ปัจจุบันมีอาคารเรียน 4 หลัง โรงฝึกงาน 3 หลัง หอประชุม 1 หลัง โรงอาหาร 1 หลัง อาคารประกอบ 3 หลัง และหอสมุด 1 หลัง ตั้งบนพื้นที่ 26 ไร่ 72 ตารางวา ตราประจำโรงเรียนและความหมาย รัศมีสีขาวเป็นสัญลักษณ์ของความรู้และสติปัญญา หน้าบันสีแดงหรือหน้าบันวิหารสีแดง แทนวิหารแดง ซึ่งเป็นสำนักสงฆ์ที่สร้างขึ้นด้วยอิฐสีแดง ตามประวัติความเป็นมาของอำเภอวิหารแดง เสมาธรรมจักร แทนเครื่องหมายของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งเป็นกระทรวงที่ให้การศึกษาแก่เยาวชน แถบชื่อโรงเรียน แทนชื่อคุณหญิงประเทียบชลทรัพย์ ผู้ก่อตั้งโรงเรียน และชื่อโรงเรียนประเทียบวิทยาทาน สีประจำโรงเรียน ขาวม่วง สีขาวคือคุณงามความดี สีม่วงคือความสามัคคีกลมเกลียว พระพุทธรูปประจำโรงเรียน พระพุทธสิริปัญญาวรคุณ พุทธสุภาษิตประจำโรงเรียน ปัญญานารานัง รัตนัง ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นตะแบก หมายถึงความหนักแน่นมั่นคง มีความสวยงามอ่อนช้อย ดอกตะแบก สีขาว ม่วง แทนสีประจำโรงเรียน อัตลักษณ์ของโรงเรียน ลูกคุณหญิงเป็นคนดี มีคุณธรรม งามมารยาท วิสัยทัศน์ โรงเรียนประเทียบวิทยาทาน เป็นองค์กรแห่งนวัตกรรมการเรียนรู้ มุ่งพัฒนาผู้เรียนสู่สังคมโลก อุดมการณ์ของโรงเรียน ชาวประเทียบมีคุณธรรมนำการศึกษา ส่งเสริมการกีฬา ก้าวหน้าวิชาการ เชี่ยวชาญด้านอาชีพ ปรัชญา จัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคม คติพจน์ เรียนดีมีจรรยา กีฬาเด่น ปัจจุบันบริหารงานโดย นายอรรถวัฒน์ พงษ์ธนโรจน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนประเทียบวิทยาทาน นางขวัญเกียรติ ท้วมสิริ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานงบประมาณและแผนงาน กลุ่มบริหารงานบุคคล นายชิษณุพงษ์เข็มนาค รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน นางสาวภูลิสาพลชวี รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป
VTR โรงเรียน scene 1 cut 1 take 7
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนประเทียบวิทยาทาน
เฮ้อ นี่เราต้องมาฟังอะไรในยุคแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
บางคนเขา ชอบอะไรแบบนี้อยู่ละมั้ง
ใช่ค่ะ ที่ต้องพูดถึงนะคะ ก็เพราะว่าโรงเรียนของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนในอำเภอวิหารแดงที่มีชั้นเรียนถึง
กดข้ามก่อนได้ไหมพี่
ก็ บอกคุณดูสิ กดเลยสิคะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ โรงเรียนของเราเนี่ยยังมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยที่ให้พูดถึง อย่างเช่น
หยุดหยุดหยุดกันค่ะพี่
คือก่อนมาผมก็อ่านมาดีแล้วนะครับ
นี่ค่ะไปโปรโมทโรงเรียน
นั่นรูปค่ะ
เอ่อ
ฟุตเทจต่อไปนะคะ จะเห็นเป็นวิดีโอค่ะ ไปดูกันไหมคะ เผื่อว่าจะได้อยากมาสมัครเรียนที่นี่ยังไงล่ะคะ
เราต้องสมัคร
ไปดูกันไหมคะ
ค่ะ
แผนการเรียน Smart Scientist แผนการเรียนคณิตศาสตร์ แผนการเรียนกีฬา แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ประยุกต์ แผนการเรียนศิลปกรรมศาสตร์ แผนการเรียนไทยศึกษา แผนการเรียนภาษาต่างประเทศ แผนการเรียนทักษะอาชีพ และแผนการเรียน ICT
อ๋อ ไม่ของจริงก็ดีเหมือนกันนะพี่
ฟังก่อนค่ะม.4 ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทางเรามีหลักสูตรใหม่ของม.4 มานำเสนอค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะ
แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ สาธารณสุข วิศวะ แผนการเรียนคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ประยุกต์ ศิลป์คำนวณ แผนการเรียนภาษาต่างประเทศ อังกฤษ จีน ญี่ปุ่น แผนการเรียนทั่วไป กีฬา และศิลปกรรมศาสตร์ แผนการเรียนธุรกิจสมัยใหม่และอุตสาหกรรม ทางโรงเรียนของเราเนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่จะพลิกระบบการศึกษาสร้างโอกาสให้เด็กในอำเภอวิหารแดง สมัครเลยไหมคะ
ได้เลยนะเนี่ย
แสดงว่าได้
จะดีแค่ไหนถ้าได้ค้นหาสิ่งที่ชอบกับแผนการเรียนที่ใช่ในโรงเรียนที่ดีและใกล้บ้าน ทางเราได้จัดหลักสูตรในการเรียนเพื่อที่จะพัฒนาผู้เรียน และเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของผู้เรียนเป็นรายบุคคล เลือกโรงเรียนที่ใช่และแผนการเรียนที่ชอบคือคำตอบของคุณค่ะ โรงเรียนประเทียบวิทยาทานคือบ้านของทุกคน